ครับสวัสดีผมพีกุ้งเองนะครับผมวันนี้อยู่เกม The Battle Cat นั่นเองนะครับผมโอ้โหหายกันไปนานแต่บอกเลยวันนี้ที่ผมกลับมาเนี่ยเพราะมันมีด่าน True Form ใหม่ของแมวสลามนะครับผมแถม Battle Cat Serve Global เนี่ยกำลังจะครบรอบ 10 ปีในวันที่ 16 กันยานี้ด้วยนะครับผมแจกตั๋ว Legend ทั้ง 2 ใบเลยนะก็ใครที่ห่างหายไปนานก็อย่าลืมไป login ด้วยนะนี่เตือนแล้วนะด่านแรกจะเป็นด่านเงื่อนไขนะครับให้เราใช้ได้แค่แมวแถวบนเท่านั้นนะครับก็คือจะใช้ได้แค่ 5 ตัวแรกที่เราเลือกเท่านั้นนะครับผมซึ่งอันนี้เป็น 5 ตัวที่ผมใช้นะครับผมแต่ตัวที่สำคัญจริงๆเลยนะของด่านนี้คือโรแคทหรือแมวไข่ปลาหรือร่าง true form ของแมวซูชินะครับซึ่งด่านนี้มันจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับถ้าเกิดคุณอัพความสามารถกัน slow เพิ่มขึ้นเป็นระดับสูงกว่านี้นะครับมันจะเป็นตัวที่แบกแบบสุดๆเลยสำหรับด่านนี้นะฮะส่วนตัวอื่นเนี่ยก็เน้นเป็นตัวที่มีความเร็วหน่อยนะครับอย่างแมวรถไฟชินคันเซ็นนะครับหรือว่าเป็นแมวปลาก็ได้
Okay.
อีกตัวที่ผมหยิบมาเสริมก็เป็นเคอเรียนะครับเพราะด่านนี้ตัวแดงค่อนข้างเยอะเลย ส่วนปืนเนี่ยผมแนะนำเป็นปืนหยุดเวลานะครับอันนี้ผมใช้เลเวล13มันจะอยู่ได้วิกว่าๆได้แหละนะครับส่วนตัวช่วยเนี่ยผมใช้เป็นกระเป๋าตังเลเวล max นะครับผม ไปกันเลยดีกว่าครับผม ซึ่งความยากของด่านนี้จริงๆมันอยู่ที่ Professor A ตัวเดียวเลยครับคุณต้องหวังว่าให้ Professor A เนี่ยมันไม่แบบทำให้ติด slow บ่อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับมันจะทำให้ด่านนี้ง่ายเว้ยนะครับ โอเคมาแล้วซึ่ง key หลักของด่านก็คือให้โลแคทเข้าไปต้าน Professor A ได้โดยที่ไม่โดน curse ไม่โดนคำสาปนะครับผมไม่งั้นเนี่ยตัวแมวไข่ปลามันจะต้านตัว Professor A ไม่ได้เลยนะครับผมแล้วมันจะตายอย่างไวอ่ะก็เหมือนแบบเสียเงินพันกว่าไปฟรีๆเลยนะฮะซึ่งก็ต้องพยายามกะจังหวะดีๆให้แบบแมวไข่ปลามันรอดไปได้พอดีอย่างเงี้ยรอดได้ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับผมซึ่งในระหว่างด่านตรงเนี้ยมันก็จะปล่อยพวกตัวอื่นมาป่วนมีแรดมีงูอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยต้องคอยใช้ rusher ที่เราเอามานี่แหละมาคอยหลอยโดยเฉพาะเคอเรียหรือว่า Fisherman รวมถึงตัวรถไฟด้วยนะครับก็จะต่อทำ damage ได้ดีมากๆนะครับผมหาจังหวะปล่อยไปแบบสวยๆเอาวะได้เขาอีกตัวแล้วโอ้เยี่ยมมากนะเยี่ยมมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าแมวไข่ปลาเนี่ยมันลด damage ได้นะครับตัว Professor A เนี่ยมันจะตีเคอเรียไม่ตายในทีเดียวนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเคอเรียเนี่ยก็จะช่วยทำ damage ได้เยอะขึ้นมากๆเลยนะฮะแล้วก็พยายามหาจังหวะ freeze อาจจะได้ทำ damage เสริมได้มากขึ้นนะครับผม โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ สวยมากโอ้โหตังพุ่งพุ่งเลยทีเดียวเชียวไปเอาบามุดไปครับคอยเสริม damage เอาว่ะนี่นะถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่มีลด damage นะบอกเลยไม่ได้ตีนะครับเดี๋ยวจริง โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แค่นี้ถือว่าดีมากถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เอาละเคาะไปครับ เอาว่าเอาว่าโห เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เริ่มไม่ดีแล้ว พยายามปล่อยไปนะครับกะยังว่าดีๆโอเคไข่ปลานี้น่าจะรอดรอดใช่ไหมบอกที โอ้ยรอด รอดแต่แม่งมีหมาเลลิกอยู่ดี โอเคโอ้ยสวยครับดีนะเคยเรียนเราตีแรง โอเคโอเคค่อยๆไปค่อยๆไป ไปไปไปเคอเรียขอสักลูก เออ สวยครับ เคอเรีย เรียบร้อย โอเค โอ้ ได้ได้ได้ลด damage แล้ว จังหวะนี้ครับ ได้เคอเรียได้ตี สวยครับ Professor A ตาย มันจะมี2ตัวนะ ถ้าจัดการตัวแรกได้อย่างนี้บอกเลยง่ายมากๆแล้วนะครับผม โอเค จังหวะนี้คือ Queen Bee จะตีแทบไม่ได้เลยนะครับ ก็ไปหลอย damage ได้เรื่อยๆเลย โอเค ถ้าอย่างนี้น่าจะชนะแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ โอเค สวยครับ เรียบร้อย ดีๆก็ น่าจะชนะแล้วนะครับผม เอาว่าProfessor A มานะฮะ แต่ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าป้อมน่าจะแตกแล้วนะครับ แต่จริงถือว่าโชคดีมากด้วยนะ เพราะว่าโลแคทเนี่ยมันสามารถแบบลด damage Professor A ไปได้หลายครั้งมากนะฮะ ทำให้แบบเคอเรียหรือตัวอื่นเนี่ยคอยเสริม damage ได้นะไม่งั้นมันยากกว่านี้มากๆเลยนะ โอเคครับ มารอบามุด หยุดเวลา บามุดตี เอ้ย ป้อมพัง พัง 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 เรียบร้อย เรียบร้อย จบครับ สวยมากครับ โอเค เคลียร์ด่านเงื่อนไขแล้ว ด่านต่อมานี่เป็นด่านใหม่แล้วนะครับ เป็นด่านปลดล็อก True Form แล้ว ซึ่งด่านนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีแมวที่เป็นสาย rusher นะครับผมวิ่งไปตีเร็วๆอะไรอย่างนี้ หรือว่ากัน knockback ได้เนี่ย ก็จะช่วยได้นิดนึงนะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมเอาตัวแมวเข้าปั้นมาเพราะว่ามันกัน knockback นะครับ แล้วก็ผมมีอัปเกรดเพิ่มเลือดไปแล้วด้วย มันก็เลยเก่งขึ้นนะครับผม ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นแมว rusher ที่เน้นความเร็วหน่อย แล้วก็อีกอันหนึ่งคือแมวปลาหมึกนะครับ อันนี้เอามาเพื่อกัน wave ในด่านเนี่ยจะมีตัวที่ตี wave ด้วยนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าอัพเพิ่มเลือดหรือกัน curse เนี่ยก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นด้วย อันนี้แล้วแต่นะครับผม ส่วนเฮาไว้อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยด่านนี้มากๆนะครับผมอัพความสามารถเป็น Savage Blow นะครับที่จะทำให้มีโอกาสตีแรงขึ้น แล้วก็เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นเป็นเลเวล10นะครับผม จะอัพเลือดหรืออะไรไหมอันนี้แล้วแต่ละกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งแคนแคนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่งนะ ทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ มี money up แล้วก็ของผมเป็นเพิ่มความเร็วนะ คุณจะอัพเลือดหรือ attack ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับผม แล้วก็แมวที่ตี wave ได้สักตัวอันนี้ผมใช้แมวกระพุนนะครับ แล้วก็เสริมสุดท้ายด้วยเคอเรียนะครับ ส่วนของตัวช่วยเนี่ยก็เป็นเพิ่มกระเป๋าตังค์ level max เช่นเคยนะครับผม อ่ะโอเคไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม โดยด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่านที่มีวิธีการเล่น 2 แบบนะครับ คุณจะยื้อไปก่อนแล้วก็ค่อยๆตีหลอยไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ หรือที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นการใช้แมว rusher เนี่ยไปกดฐานไว้ไม่ให้ตัว Relic Queen Bee มันขยับได้นะครับ แล้วก็เราก็เข้าไปตีในระยะประชิดแค่นั้นเองนะครับผม
Okay.
ซึ่งด่านเนี่ยมันเพิ่ม mechanic ใหม่เข้ามาอย่างหนึ่งด้วยนะครับ นั่นก็คือเราไม่สามารถไปพังฐานได้ก่อน มันจะมี barrier ขึ้นมากันนะครับผม ซึ่งตัวที่จะมาป่วนด่านเนี้ยมากที่สุดเนี่ยคือเรนดีนะครับผมมันจะ knockback ได้หลายครั้งเลยแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวก็คือตัวหมาฮานิวะนะครับ ตีเร็วด้วยแถมตี wave ไกลแถมซาบีต่างหากนะ ถ้าเกิดไม่มีแมวปลาหมึกมาดูด wave เนี่ยบอกเลยลำบากนะครับผม ส่วนเลนดีดูเหมือนจะยากนะ แต่ว่าแมวเคอเรียกับแมวเฮาไว้เราเนี่ยช่วยเสริม damage ระยะไกลคือเลนดีมันตีไม่โดนเว้ยเพราะว่า long range มันไกลกว่า ซึ่งนอกจากนี้ระหว่างด่านมันก็จะมีพวกแบบปล่อยตัวเล็กๆมาป่วนด้วยแต่ว่าแมว rusher ของเราเนี่ยก็มาเสริมได้อย่างรวดเร็วนะครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเอาแมวเร็วๆมาจะช่วยได้นะครับผม โอเค ไปครับได้อยู่นี่นะเห็นป่ะอันนี้เป็น mechanic ใหม่นะครับซึ่งมันจะเป็นด่านที่เราไม่สามารถตีฐานได้นะครับจนกว่าตัวบอสจะตายนะครับผมก็น่ารำคาญนิดหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าตัว Queen Bee เนี่ยคือถ้าเกิดว่าแมวเราเร็วๆเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมก็หลอยเข้าไปทำ damage ได้สบายนะครับ หลังจากที่เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งจะมีตัวม้าสวรรค์สเลปเนียมาไอตัวเนี้ยมันจะคอย knockback แมวเราได้นะครับก็ป่วนอยู่แต่ว่าไอตัวแมวข้าวปั้นของผมเนี่ยก็เป็นตัวมี shield ที่เร็วนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็กัน knockback ด้วยนะครับผม ก็เลยจะไม่ค่อยมีผลอะไรมากเท่าไหร่นะฮะ ด่านนี้ง่ายกว่าด่านเงื่อนไขเยอะเลยนะครับเอาจริงๆนะ เรียบร้อยนะครับ Relic Queen Bee ตายนะ โอ้โห easy เลยทีเดียวเชียว ไปครับที่เหลือจัดการสเลปเนียก็น่าจะจบแล้วนะครับผมซึ่งหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรยากแล้วนะครับแล้วก็แค่ต้องคอยหลอยพวกตัวที่มาที่เหลือให้หมดแค่นั้นเองนะครับผมที่จะป่วนๆหลังจากนี้ก็จะมีสเลปเนียแล้วก็มีไฮยีน่ามาป่วนหน่อยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะพวกตัวที่เรามาเนี่ยยังไงก็ชนะได้อยู่แล้วนะครับมีทั้งมิดชิลมีทั้งตัวตีไกลนะครับ สบายนะครับ หรือถ้าเกิดยื้ออีกหน่อยเนี่ยก็มีบามุดคอยหลอยทำ damage ได้นะครับผม โอเคฮะสเลปเนียตายแล้วนะครับส่วนเลนดีมาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ปล่อยบามุดมายังไงก็น่าจะชนะแล้วนะครับผม damage ก็เยอะแหละและเรียบร้อยครับผมเคลียร์แล้วนะครับกับด่าน True Form ของแมวสลามนะครับผมเอาจริงนะง่ายกว่าด่านเงื่อนไขเยอะนะครับผมและเรียบร้อยนะครับปลดล็อกแล้ว True Form แมวสลามนะครับผมกลายเป็นแมวโมจิหยดน้ำ What the hell ไงไหนไงไหนละอ่ะอัพไปเลยมันเก่งอยู่แล้วนะครับผมจัดไปเวล50แบบจุกๆไปเลยซึ่งสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยคือร่าง3เนี่ยมันจะเร็วกว่าร่าง2แล้วก็ระยะโจมตีเนี่ยจะไกลกว่าด้วยนิดนึงก็จะกะจังหวะแล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแถมนอกจากนี้เนี่ยระยะ wave จะเพิ่มขึ้นด้วยจากเวล5เป็นเวล7เลยนะครับผม wave แม่งอย่างไกลอะบอกเลยก็ถือว่าเป็นร่าง3ที่ดีมากเลยนะครับมันไม่เหมือนบางตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้อะแมวสลามเราได้ใช้บ่อยมากนะครับก็ใครอยากลองของกับด่าน True Form ก็ไปลองกันได้เลยนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วก็ขอบอกทิ้งท้ายก่อนนะผมไม่ได้เกลียดเกมนี้เลยนะเว้ยไม่มีอยู่ในเสี้ยวความคิดเลยมันเป็นเกมที่ดีมากจริงนะครับผมแค่ผมอาจจะไม่ได้สะดวกที่จะทำทุกวันเหมือนเมื่อก่อนเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้เกลียดเกมนี้เลยนะโอเคสำหรับนี้ไปแล้วครับผม